สวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Black Clover กันอีกเช่นเคยกันนะครับ และแล้วนะครับก็อีกไม่กี่วันกับการหมดไปของตู้ซีซั่น1 ของตัวละครยามิ มิโมซาแล้วก็แอสตราแดงนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ครับหลายๆคนก็สั่งก็ทราบกันดีแล้วใช่ไหมครับว่าจะมีตัวละครในซีซั่น2 เข้ามาในอีกไม่กี่สัปดาห์ที่จะถึงนี้ ซึ่งหลายๆคนต่างก็สงสัยว่าตัวละครซีซั่น2เนี่ยตัวละครตัวไหนเก่ง เราจะเลือกตัวละครอะไร และกุญแจสีฟ้าในตู้พบพานเนี่ยเราจะสามารถหาได้จากไหนกุญแจที่เรามีสามารถดองข้ามซีซั่นได้หรือเปล่า และจะทำยังไงให้เราได้ตัวละครซีซั่น2แบบง่ายๆ ฉบับสายฟรี ใน part นี้เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูในส่วนการได้รับของตัวละครกันนะครับว่าเราจะสามารถได้รับมาด้วยวิธีอะไรกันบ้าง แต่ก่อนไปรับชมคลิป ผมฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตาม ผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะ แล้วสำหรับเพื่อนท่านใดที่กำลังมาหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย OverTopup มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน OverTopup โอเคครับเพื่อนๆ ก่อนที่ผมจะพาเพื่อนๆไปดูในความสามารถของตัวละครในซีซั่น2นะว่ามีความสามารถในรูปแบบไหนเดี๋ยวเรามาเคลียร์คำถามแรกที่หลายคนสงสัยก่อนว่ากุญแจในตู้พบพานเนี่ยเราสามารถดองข้ามซีซั่นได้หรือเปล่า และถ้าใครใช้ไปแล้วเนี่ยเราสามารถหาเพิ่มเติมได้จากไหนกันบ้างสำหรับกุญแจซีซั่นนะครับสามารถดองข้ามซีซั่นได้ แต่ถ้าใจดีครับผมแนะนำว่าให้ใช้ในการเลือกตัวละครในซีซั่น1เลยดีกว่า อย่างน้อยเราก็ยังมีตัวละครในจุดนั้นนะครับมาใช้ในซีซั่น2ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของยามิหรือว่ามิโมซ่านะครับยังคงมีบทบาทในซีซั่น2เนาะแต่แล้วสำหรับใครที่เลือกไปแล้วครับเราจะสามารถหากุญแจได้จากไหนกันบ้าง ในส่วนของกุญแจครับมันจะมีภารกิจ advance หรือว่าภารกิจขั้นสูง ที่ภารกิจนี้ครับจะให้เพื่อนๆเนี่ยทำภารกิจให้ครบ ซึ่งระยะเวลาการทำภารกิจนะครับส่วนใหญ่คือภารกิจ 6 ภารกิจเนี่ยจะสามารถทำได้ในช่วงวันแรกๆแทบจะเคลียร์ได้หมด 100%เราจะติดอยู่แค่ภารกิจเดียวครับนั่นคือภารกิจตรงนี้ ที่เราจะต้องทำงานเก็บภารกิจรายวันให้ครบ 30 วัน ถ้าเป็นเซิร์ฟแคนาดาจะอยู่ที่ 30 เซิร์ฟไทยจะอยู่ที่ 20 วันถ้าเพื่อนๆทำ quest ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็จะสามารถได้รับกุญแจพบพานตรงนี้ 1 ดอก และจะได้รับที่อัพดาวระดับ SHR 1 ชิ้น เมื่อทำภารกิจเหล่านี้เสร็จครับ Advanced ภารกิจจะทำการรีเซ็ตให้เราเดือนต่อเดือนอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวนะว่าเราจะไม่สามารถได้รับตัวละครซีซั่นและถ้าเราได้รับมาเราก็สามารถเอามาเลือกตัวละครซีซั่นตามที่เพื่อนๆต้องการได้แน่นอนนะครับสำหรับวิธีการได้รับกุญแจพบพานนะครับผมคิดว่าตัวละครซีซั่นเนี่ยมันก็จะแจกไปได้เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับสนใจตัวไหนก็สามารถเลือกรับไปได้ ในส่วนของตัวละครซีซั่นนะครับก็จะมีการอัปเดตเข้าตู้ให้เราสุ่มเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นตู้ซีซั่นซึ่งในส่วนของตัวเซิร์ฟของแคนาดานะครับมันจะมีอยู่ทั้งหมด3ตัวละครนะครับนั่นคือจะมี Ghost มีโนเอลนะครับแล้วก็ชามี่แต่ของเซิร์ฟไทยน่าจะมีการปรับเปลี่ยนของตัวละครชามี่ออกไปนะครับที่เป็นระดับ SR ชุดว่ายน้ำเนี่ยเป็นตัวละครยูโน่ชุดว่ายน้ำแทน ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะมีการปรับเปลี่ยนแปลงนะแล้วแต่เซิร์ฟเวอร์ที่จะมีการอัปเดตเข้ามาเพราะในเซิร์ฟเวอร์ของ Japan อาจจะเป็นตัวละครยูโน่นะครับแต่ถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์แคนาดาจะเป็นตัวละครชามี่นั่นเอง แล้วก็แต่ตู้นะครับก็จะมีการเพิ่ม rate up แล้วก็จะมีระยะเวลาตามกำหนดเนาะเราสามารถสุ่มตัวละครในตู้นั้นๆได้ แล้วก็จะมีตัวละครที่ถูกเพิ่มเติมเข้ามาในการสุ่มตัวละครในตู้ rate up ก็คือเหล่าตัวละครพระอาทิตย์แห่งแสงก่อนเที่ยงคืนนะครับไม่ว่าจะเป็นลิสฟาน่าเวสโตและแม้กระทั่งตัวละคร ไลอานะครับก็จะมีถูกเพิ่มมาในส่วนนี้ถ้าใครจะสุ่มตัวละคร rate up นะครับก็มีโอกาสที่จะหลุด rate ไปตัวละครพระอาทิตย์แห่งแสงถ้าใครต้องการตัวละครอะไรมาปั้นเพิ่มเติมนะครับสำหรับ rate up scroll การการันตีจะไม่สามารถดองข้ามซีซั่นได้นะถ้าใครสุ่มเกิน150แล้วนะครับก็แนะนำว่าให้สุ่มถึง200เพื่อเอาตัวละครการันตีในซีซั่นนั้นๆเพราะว่าถ้าคุณเก็บไว้150พอถึงซีซั่นหน้าตรงนี้นะครับจะทำการ reset ทั้งหมดและเราก็จะได้ของรางวัลอย่างอื่นเป็นสิ่งทดแทนเองนั่นเองก็คือจะเป็นพวกกล่องของขวัญหัวใจอะไรอย่างเงี้ยที่เราจะสามารถนำมามอบให้กับตัวละครของเรานะครับของไทยน่าจะมีการสุ่มการ์ดหน้าตัวละครแยกต่างหากแต่ถ้าใครไม่ได้ซีเรียสก็อาจจะสุ่มเอาตัวละครมาก่อนแล้วก็ไปทำการแลกการ์ดในร้านค้าก็ได้เหมือนกันโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของความสามารถกันหน่อยละกันนะครับว่าความสามารถของตัวละครในซีซั่น2เนี่ยมีตัวละครอะไรที่น่าสนใจกันบ้างขอเริ่มด้วยตัวไฮไลท์ของเราเลยดีกว่านะครับนั่นคือโนเอลซิมวา Attacker สีแดงระดับ SR เป็นชุดว่ายน้ำเนาะในส่วนของโนเอลครับสกิลที่ผมมองว่าน่าสนใจนั่นคือสกิล ultimate สกิล ultimate ของโนเอลเนี่ยสามารถโจมตีแบบวงกว้างหรือว่าโจมตีทั้งหมด3ตัวในการโจมตีนี้ครับจะเพิ่ม MATK ให้ตนเองอยู่ที่ 55% เป็นการเพิ่ม buff MATK Level 2 และ buff นี้ครับหลังจากโจมตีเสร็จแล้วนะครับยังคงอยู่กับเราเป็นระยะเวลา2 turn การอัปเดตสกิลเอฟเฟกครับจะเป็นการเพิ่มสกิล Attack นะครับอย่างละ 12% ไม่ว่าจะเป็นของ Attack หรือว่า M Attack นั่นเอง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสกิลในเรื่องของการสร้างความเสียหายหรือว่า damage อุปกรณ์ที่แนะนำก็จะเป็นในส่วนของพลังโจมตีเวทเป็นหลักนะครับสกิลที่2ครับสกิลของโนเอลเนี่ยจะมีการสร้างโล่ทั้งหมด2แบบครับก็คือ Barrier Water กับ Barrier ปกติในกรณีที่เป็น barrier น้ำนะครับจะสามารถสร้างได้อยู่ที่ 140% ของพลังโจมตีเวทนะครับเป็นระยะเวลา2 turn ส่วน barrier ปกติจะอยู่ที่ 120% ซึ่งทั้งสองค่านี้ครับเพื่อนๆสามารถอัปเกรดเอฟเฟกได้นะครับในการอัพเลเวล2จะเป็น barrier บวก20เลเวล3ก็จะเป็น barrier น้ำบวกอีก20นั่นเองสามารถใช้การ์ดประจำตัวของเขาในการเพิ่มเลเวลสกิลในส่วนนี้และมีการเพิ่ม damage ที่ทำได้อีก2 turn นะครับอย่างต่อมาในส่วนของสกิลที่1นะครับก็จะเป็นการโจมตีศัตรูแบบวงกว้างซึ่งการโจมตีนี้ครับจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมอยู่ที่ 30% แล้วก็จะมีการสร้างความเสียหายเพิ่มเติมเลเวล2อีก 40% นั่นเองซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจสำหรับการอัพสกิลของโนเอลซีซั่น2เนี่ยผมจะแนะนำเป็น 3 2 และก็1นะครับส่วนการโจมตีประสานก็จะเป็นการโจมตีแล้วก็จะได้รับ buff มาอันนี้ก็เฉยๆนะก็ข้ามไปได้นะครับอัพแค่ 3 2 1 ส่วนการปลด LR นะครับจะเพิ่ม M Attack อีก 12% และถ้าปลดระดับดาวนะครับ2ดาวเนี่ยคือจะได้รับ barrier เพิ่ม2 turn โดยอิงจาก Max SP ของเขา 10% นั่นเองสำหรับตัวละครโนเอลซิมาจัดว่าเป็นตัวละครที่น่าสนใจและความเสียหายหรือว่าการโจมตีค่อนข้างที่จะรุนแรงมากๆในส่วนของการอัพตัวละครเป็น LR นะครับ speed อยู่ที่ 106 ซึ่งค่อนข้างสูงเนาะแล้วก็ M Attack อยู่ที่ 10,000 ถ้าอยากจัดเซตดีๆ ผมแนะนำว่าใส่เซตโจมตีเวทจะทำให้ตัวละครโนเอลซิวาเนี่ยโจมตีได้แรง และถามว่าหลายๆคนสงสัยว่าทำไมโนเอลจึงสามารถแทนตำแหน่งใน damage ทีมสีแดงแทนยามิแดงได้ เพราะว่าโนเอลนะครับเวลาโจมตี skill 3 มันโจมตีเป็นวงกว้าง และเพิ่มการโจมตีอีก 55%นั่นคือเพิ่มพลังโจมตีเวทนั่นเอง มันตีแรงกว่ายามิที่ ulti มันโจมตีแค่ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้มันก็จะสามารถเก็บทั้งหมดได้ค่อนข้างง่ายนั่นเอง ตัวละครตัวต่อมานะครับผมนั่นก็คือตัวละคร Ghost นะครับ ขอพูดในส่วนของความสามารถของ Ghost หน่อยละกันนะครับ Ghost ชุดว่ายน้ำ skill ของ Ghost ผมบอกเลยว่าเป็น skill ที่น่าสนใจมากๆครับ ในส่วนของ skill ที่ 1 เนี่ย Ghost นะครับจะสามารถเพิ่มความเสียหายที่ทำได้อยู่ที่ 30%นะครับให้กับเพื่อนร่วมทีมเนาะเป็นระยะเวลา 1 turn โดยมีเงื่อนไขคือว่าต้องให้พันธมิตรทั้งหมดนะครับที่มี SP เท่ากับ 80%หรือว่าสูงกว่านะครับถึงจะสามารถได้รับ buff นี้เอฟเฟกก็จะเป็นการเพิ่ม skill Attack นะครับ ส่วนทักษะที่ 2 นะครับ ทักษะนี้จะเป็นทักษะค่อนข้างที่จะเพิ่ม buff นะครับ ก็จะมี buff ในส่วนของการเพิ่ม Attack และ MATK นะครับ 50% 2 คือจะเป็นการเพิ่มเจาะเกราะ 40%และ 3 ครับก็คือเพิ่ม damage ที่สร้างได้ ซึ่งไอ้ stack เนี้ยน่าสนใจคือว่าไม่สามารถลบล้างออกได้ สามารถสูงสุดได้อยู่ที่ 3 stack นั่นเอง ซึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆครับ skill นี้เราก็จะมี cooldown อยู่ที่ 2 turn การอัพเอฟเฟกก็จะเป็นการเพิ่มในส่วนของสร้างความเสียหายเพิ่มเจาะเกราะเป็นหลักนะครับนี่และ skill ที่ 3 นะครับ skill พิเศษหรือว่า skill special นั่นเอง skill นี้ครับจะใช้ 10%ของ SP ของเขานะครับให้กับเพื่อนทั้งหมด แล้วก็จะมีการลดความเสียหายที่ได้รับนะครับ และที่น่าสนใจคือจะเพิ่ม ACC 32%เป็นระยะเวลา 2 turn และอันสุดท้ายนี่คือไฮไลท์สำคัญสำหรับตัวละคร Ghost นะครับ นั่นคือคุณจะไม่สามารถได้รับความเสียหายต่อเนื่องเมื่อคุณอยู่ภายใต้เอฟเฟกนี้เป็นระยะเวลา 2 turn ก็คือป้องกันความเสียหายหรือว่าป้องกันสถานะ DoT นั่นเอง พวกเผาไหม้พวกติดพิษนี่คือจะสามารถกันสถานะเหล่านี้ได้ทั้งหมดก็คือแบบโหเซตนี้คือเอามาแก้ทางทีมเผาไหม้หรือว่าทีมพิษได้เลยนะที่ผมใช้ณปัจจุบันนะครับค่อนข้างที่จะโกงนะครับสำหรับความสามารถในส่วนนี้เนาะและในส่วนของ การโจมตีประสานนะครับก็จะเป็นการเพิ่มอัตรา critical 30%แล้วก็เพิ่ม mobility ตามจำนวนที่กำหนดนะครับก็คือเพิ่มความคล่องตัวอยู่ที่ 50%สำหรับการอัพ skill ที่น่าสนใจนะครับผมก็จะแนะนำเป็น skill 3 2 แล้วก็ 1 นะครับด้วยความน่าสนใจของตัวละครนี้เป็นตัวละคร support ที่ดีมากๆ ในส่วนของการปลด LR นะครับการปลด LR เนี่ยจะมีการมอบการ Recovery ให้กับตนเองนะครับ 15% ของ SP สูงสุดเมื่อระยะเวลาของ buff ของคุณสิ้นสุดลงนะครับก็จะได้รับเพิ่มนะครับหรือว่ารีเลือดเพิ่มอีก 15% ก็จะรีเลือดได้เร็ว ส่วนการอัพดาวนะครับ skill ขั้นที่2เนี่ยคือจะสุ่มเพิ่ม damage ที่สร้างได้ 5% ให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับหรือว่าพันธมิตรของเรานั่นเอง ก็คือเป็น stack เดียวกันกับไอ้ stack อันนี้นะครับที่ไม่สามารถลบล้างออกได้ มันจะคงอยู่ทั้งหมด 3 stack จนกว่าจะทำการจบเกมนะครับสำหรับตัวละคร Ghost ซึ่งบอกเลยว่าน่าสนใจ มากๆอ่ะแล้วก็ในส่วนของการหาอุปกรณ์สวมใส่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าตัวละครของเขานะครับจะเน้นในทางด้านของ MATK เป็นตัวละครประเภท support เนาะใช้เป็นเซตพวก SP หรือว่าเซต DEF ก็ได้ครับ ให้ตัวละครเขาถึก แล้วก็อยู่ในสนามให้ได้นานๆ เพราะส่วนใหญ่ skill เขาเนี่ยไม่มี skill อะไรที่สร้างความเสียหายได้แรงหรือว่าเด่นขนาดนั้น แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น skill ในส่วนของการ buff และเพิ่มความสามารถให้กับเพื่อนร่วมทีมนั่นเอง และอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่จะมีการอัปเดตเข้ามาในตู้ซีซั่นนั้นก็คือยูโน่ยูโน่ในเซิร์ฟแคนาดาเราไม่มีตัวละครในการขึ้น skill ให้ทุกคนดูนะครับ แต่ผมก็จะขึ้นเป็น Data Sheet ให้ละกันนะครับ เป็นข้อมูลเนาะสำหรับตัวละครยูโน่ที่มีการอัปเดตเข้ามาครับยูโน่จะเป็นสาย debuff นะครับ SSR สีเขียวสำหรับ skill ที่1เนี่ยจะเป็นการลดความคล่องตัวของศัตรูนะครับตามจำนวนที่กำหนดหรือว่าลดความเร็วในการเคลื่อนที่นั่นเองในส่วนของ skill ที่ 1 skill ที่2ครับก็จะเป็นการลด ATK level 2 ต่อศัตรูนะครับเป็นจำนวน 2 turn การลด ATK ก็อยู่ที่ 44% Ultimate Skill ครับจะเป็นการเพิ่มความเสียหายที่ได้รับเพิ่มขึ้น 50%เป็นระยะเวลา 2 turn นะครับแล้วก็จะมอบ Counter Attack กับศัตรูที่กำหนดเป็นระยะเวลา1 turn ก็คือเวลาศัตรูโจมตีเขาเนี่ยเขาสามารถเคาน์เตอร์การโจมตีใส่ศัตรูได้ ส่วนของ skill ประสานครับจะเป็นการลด DEF level 4แก่ศัตรูทั้งหมดเป็นระยะเวลา 2 turn ลด DEF จะอยู่ที่ประมาณ 70%หรือลดค่าพลังป้องกันเนาะและการปลด LR ของตัวละครยูโน่ครับจะใช้ 10% ลด Attack กับศัตรูทั้งหมดเป็นระยะเวลา 2 turn เมื่อใช้ skill ที่ 2 นะก็คือลดพลังโจมตี การปลดดาวนะครับก็จะเพิ่มความเสียหายที่ได้รับจากการโจมตีทั้งหมดนะครับอยู่ที่ 10%นะครับมีโอกาส 50%ที่จะติดความสามารถนี้ให้กับพันธมิตรทั้งหมดเป็นระยะเวลา 2 turn อันนี้ก็จะเป็นความสามารถในของตัวละครยูโน่ชุดว่ายน้ำนะครับผมก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวละครซีซั่นนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันหน่อยละกันว่าตัวละครซีซั่นตัวไหนน่าเปิดมากที่สุดนะครับส่วนตัวแล้วผมยกให้ตัวละครโนเอลชุดว่ายน้ำนะครับดีที่สุดเนาะสำหรับตัวละครในซีซั่น2ที่สายฟรีสามารถนำไปใช้ในคอนเทนต์ PVE และมี meta ในการเอาไปใช้ PVP ได้ด้วยนะครับค่อนข้างดีแล้วก็คุ้มค่ากับการปั้นมากๆ แล้วถ้าได้การ์ดตรงตัวกับน้องมาก็จะดีเป็นพิเศษเนาะส่วนตัวละครรองลงมาอาจจะแนะนำเป็น Ghost หรือ Yuno ก็ได้แต่ส่วนใหญ่ 2 ตัวละครเนี่ยค่อนข้างที่จะกลางๆในการนำไปใช้งาน Ghost อาจจะเอาไปใช้ในการเล่นทีมกับทีมสีฟ้าในการ buff พวกพลังโจมตีเวทนะครับสำหรับตัวสีฟ้าที่มีการโจมตีเวท ส่วนยูโน่นะครับที่อยู่ในสายสีเขียวเนี่ยจะเป็นในสายของ debuff เป็นหลักและ skill ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการลด ATK ลดความคล่องตัวหรือว่าลด speed ซึ่งผมมองว่ามันยังไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่กับการหาตัวละครยูโน่เข้ามาในทีม ถ้าดีที่สุดก็จะเป็นโนเอลชุดว่ายน้ำที่ผมยกให้เป็นอันดับหนึ่งในตู้ซีซั่น2ที่ควรเลือกที่สุดสำหรับสายฟรีหรือแม้กระทั่งสายเติมก็ตามนะครับผมก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตู้ตัวละครซีซั่น2เลือกตัวไหนคุ้มที่สุดก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับไปเจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ